เพชรยนต์สวัสดีครับผมวันนี้พบกับรังสรรค์เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Avanza ตัว S หรือตัวพิเศษอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือรุ่นนี้นะครับต้องอธิบายอย่างนี้ว่าปรับปรุงมาจากตัวท็อปตัว S อยู่แล้วมาเป็นตัวพิเศษนะครับผมเอ่อจะมีออปชันอะไรบ้างนะครับว่าพิเศษยังไง เดี๋ยวเรามาดูรถกันและพร้อมๆรายละเอียดนะครับผมไปครับดูรถกัน ครับผมคันข้างหน้าผมนะครับเป็น Avanza นะครับผมปี สิบห้า นะครับผมเป็นตัว S ตัวพิเศษเลยนะครับผมตัวนี้พิเศษยังไงนะครับผมโดยปกติตัว S เนี่ยครับราคาออกห้างอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ตัวนี้เป็นตัวพิเศษ ราคาป้ายแดงจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทถ้วนนะครับผมโดยที่มีการเพิ่มออปชั่นจากตัว S ขึ้นมามีอะไรบ้างนะครับผมเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ด้านหน้านะครับผมก็จะมีสเกิร์ตหน้านะครับผมที่เพิ่มเติมมานะครับมีสเกิร์ตหน้าไฟตัดหมอกนะครับผมไฟหน้าก็ยังเป็น multi-reflector อยู่นะครับผมสวยๆนะครับผมก็คือออปชันที่เพิ่มมาก็คือสเกิร์ตรอบคันนะครับ สำหรับลูกค้าที่มองหารถ Avanza เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันนะครับผมล้อแม็กอลอยนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับ ด้านข้างสีขาวเป็นรถปี สิบห้า นะครับผม เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ใช้ในเมืองได้ต่างจังหวัดได้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดได้นะครับผมด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์นะไฟเบรกดวงที่สามมาพร้อมโรงงานนะครับแล้วก็สปอยเลอร์ข้างหลังนะแล้วก็สเกิร์ตนะครับผมมาพร้อมกล้องหลังเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแสงนิดนึงนะครับกล้องมองหลังนะครับเวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอย จะปรากฏภาพข้างหลังที่หน้าจอเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า S เนี่ยครับผม S นะครับผมแล้วก็เป็นตัวพิเศษนะตรงนี้ สวยเดิมจากโรงงานนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราดูภายในหลังรถกันว่าเจ็ดที่นั่งเป็นยังไงบ้างนะครับผม ครับผมเปิดท้ายมาแล้วนะครับผมภายในเป็นสีดำนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับผมเบาะหลังสามารถพับราบได้นะพับราบแล้วก็สามารถยกออกให้ติดพนักพิงได้เลยเพื่อที่เพิ่มพื้นที่ใส่ของนะครับข้างหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับสามารถนั่งได้นะครับผมพับได้นะ ตามความอเนกประสงค์ของลูกค้านะครับผมว่าต้องการใช้รถคันนี้นะทำอะไรบ้างนะครับผมใส่อุปกรณ์ขนาดไหนนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นรถเจ็ดที่นั่งแล้วยังไม่พอยังเป็นรถที่อเนกประสงค์อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการบรรทุกของนั่งเจ็ดที่คนได้ด้วยนะครับผมราคาประหยัดย่อมเยานะเป็นตัวท็อปตัวพิเศษด้วยนะครับผมท้ายเดิมนะครับผมโครงสร้างเดิมนะครับทุกคลิปผมจะถ่ายแบบนี้นะครับเพราะว่าจะให้ลูกค้าดูความเดิมของรถเลยนะครับผมนะ ฝาเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะ แสงอาจจะไม่ชัดนิดนึงขออนุญาตปรับนะครับ อ่านะ ลูกค้าจ๋านะครับ รถบอกได้เลยนะส่วนหลังคานะครับผมก็จะเป็นแอร์ตอนสองนะครับ เย็นสะดวกสบายนะครับผม ปรับจากข้างหน้าได้แล้วนะครับยังมีแอร์ตอนสองเพื่อเพิ่ม ความเย็นให้รถนะครับผมเพราะว่าตอนหลังจะได้ไม่ต้องเป็นสามฤดูนะครับผมข้างหน้าเย็นข้างกลางอุ่นๆข้างหลังร้อนนะครับผมแอร์จะชั่วถึงนะครับคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันข้างหน้านะครับผม ครับผมก็ส่วนของห้อง นะครับผู้โดยสารห้องผู้ขับขี่นะครับเป็นเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม นะ มีจออย่างที่ผมบอกนะครับผมจอตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมแล้วก็กล้องหลังได้นะครับ สามารถเข้าเกียร์ถอยแล้วก็ตัดได้เลยนะครับผมเป็นของโตโยต้าแท้เดิมๆจากโรงงานนะครับผม นะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับแอร์ระบบ manual นะครับเกียร์ออโต้นะครับสี่ speed นะครับผม สวยเดิมนะครับผมพวงมาลัย multifunction ควบคุมที่พวงมาลัยนะครับไม่ต้องละสายตาไปกดปุ่มเครื่องเสียงนะครับสามารถปรับเปลี่ยนที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผมไฟฟ้านะคะ อ่าเราดูห้องผู้โดยสารกันที่ผมพับไว้เมื่อสักครู่นะครับผมก็จะพับในลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าไม่ ไม่มีคนนั่งก็ใส่ของพับได้นะหรือ ต้องการที่จะ ปรับมาเป็นที่นั่งก็สามารถทำได้นะครับ อ่าปรับเอนได้ปกตินะครับอันนี้ผมปรับเป็นมาตรฐานให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะ รถ ใหม่ไม่น้อยนะครับไม่หลักหมื่นนะครับผมรถปีสิบห้า นะครับ ราคาย่อมเยานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันว่าเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์อะไรกัน นะครับ ครับผมห้องเครื่องนะครับผมด้วยเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมันมากนะครับมาตรฐาน สิบเจ็ด กิโลลิตรนะครับผมเครื่องยนต์ใหม่ไม่มีถอดไม่มีใดๆเปิดฝามาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมแล้วก็โครงสร้างบอกได้เลยรถคันนี้นะครับคานเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะครับ หมุดเม็ดอาร์คนะครับอยู่เดิมหมดนะครับฝากระโปรงไม่เคยถอดนะสวยเดิมนะครับลูกค้าสามารถเอาไปเทียบได้เลยนะครับกำลังมองหารถอยู่นะครับผมว่ามันต้องเป็นแบบนี้นะครับถึงจะเป็นรถเดิมไม่มีกลับสีเปลี่ยนเครื่องนะครับเล่มชำรุดสูญหายนะครับผมน็อตไม่เคยถอดนะครับเพราะว่าอยู่ดีๆไม่มีใครมาถอดฝากระโปรงเล่นนะครับถ้าไม่มีการแก้ไขเนาะคานหน้าคานเดิมนะครับสวย เป็น Toyota Avanza นะครับผม S นะครับผมก็ราคาเสนอขายที่ สี่แสนสองหมื่น บาทราคาออกห้างอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับคันนี้นะครับผมลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวนะครับ นะครับฟรีดาวมันไปเลยนะครับผม ครับผมจากที่ได้ดูรีวิวไปเบื้องต้นแล้วนะครับผมลูกค้าท่านไหนที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมสามารถ inbox เข้ามาสอบถามหรือคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับหรือโทรเข้ามาหาผมเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง หก นะครับผมแล้วก็สามารถมาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับผมมินบุรีนะครับ ถ้าฝากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่ลูกค้าได้ไม่พลาดข่าวสารในการรีวิวรถแต่ละรุ่นนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ